เออโอเค
ตอนนี้กำลังแก้ไขโปรแกรมอยู่ครับ
ลองใหม่ แต่ผมว่ามันน่าจะมีตรงนี้มันมีผลอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิด B เป็น00
00คือดับเฉยๆมันจะได้
วิ่งสามหลัก
วิ่งสามหลักนะวิ่งสามหลักเพราะว่า0 1 2มันเท่ากับ3มันต้องเอาเลขที่4ก็ไม่มีเท่ากับถูกไหมโอเคโอเคนั้นโอเคมา save โอเคลองโหลด
หลังจากแก้บั๊กอยู่พักหนึ่งก็เริ่ม มีแนวโน้มดีขึ้น
แต่มันมีจุด
reset
วิ่งสี่
ครบแล้วนะ
แต่มัน
วิ่งครบ
วิ่งเร็ว
4 หลักแล้ว
แต่ให้มัน
เร็ว
ช้าลง
ช้าลง
แนวโน้มน่าจะวิ่งครบและถูกต้องแล้วแต่เรื่องของการ
ช้าลงเอา 100
delay ที่จังหวะที่เหมาะสม
100มันก็น่าจะวิ่งเร็วขึ้นไหมครับ
เออ
มันน่าจะหนักเลย
เร็วมาก
Delay เป็น unsigned char นะ unsigned char ใส่ได้สูงสุดคืออะไร 255
ในตรงนี้ต้องมีการปรับเรื่องของ delay ที่เหมาะสม
integer ใส่ได้ มากกว่า 1,000ไม่มีผลเลย แค่ไม่มีผลแล้วกัน
ผมใส่คราวที่แล้วก็เป็น50,000เลยนะ
ใช่ ลองนะ
เปลี่ยนจาก unsigned char เป็น
1,000
unsigned integer
1,000 เหรอนะ ลอง ไปไหนแล้ววะ
ลองโหลดโปรแกรมมันไปใหม่
โอเค เดี๋ยว ตายครับ
เพิ่มเวลา
เพิ่ม delay ขึ้นมาครับ
โอเคตอนนี้ เพื่อนทำได้แล้ว0 1 2 3 4 5 6 นะครับ
หมื่นเลยลองหมื่น
50,000เหมือนคราวที่แล้วไง
แต่มันวนซ้ำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ
ลองดู50,000 ให้มันช้าๆ
มันเลยเห็นว่ามันวิ่งอยู่เราไปดูของเพื่อนข้างหลังนะ มันจะมี2คำนะครับที่น่าสนใจหนึ่งคือ sampling คุณดึงภาพมาแสดงผลเนี่ยที่การทำซ้ำตัวนี้นะครับ คุณทำตัวนี้ ของเพื่อนนะอย่างนี้เลยครับเห็น0 1 ครั้ง 1 1 ครั้ง 2 1 ครั้ง 3 1 ครั้ง 4 1 ครั้งถูกไหมแล้ววนกลับมา0 1 2 3 4 0 1 2 3 4วนอย่างนี้เรื่อยๆถูกไหมครับตาเราเลยเห็นว่ามีภาพนิ่งๆอยู่
ช้าไปแล้ว
แต่ถ้าเกิดตัวเลขมันมากกว่านั้นเกิดอะไรขึ้น0 1 2 3มองใช่ไหมนะ0 1 2 3แล้วถ้าเกิดไป4 5 6เกิดอะไรขึ้นครับ บางทีเรายังไม่ทันเห็นภาพ0 1 2 3 4 0 1 2 3 ถูกไหมเราอาจจะแสดง0 1 2 3 0 1 2 3 อีกสัก10ครั้งก่อน ค่อยไปเป็น 4 5 6 7 4 5 6 7 มันจะเห็นว่าภาพเห็นภาพนั้นอยู่นิ่งๆ ตัวนั้นเขาเรียกอะไร refresh rate refresh คือเห็นภาพเดิมก่อน อ่ะนะ ตอนนี้ของเพื่อนคุณทำคือ 0 1 2 3 4 5 6 มันเลยเห็นว่าภาพมันวิ่งจุ๊ดเลยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่เห็นภาพไอ้ ตัวเดิมเนี่ยไอ้ตัวสี่หลักเนี่ยนิ่งๆก่อนนะครับ
อันนี้หลังจากปรับ refresh rate แล้ว
B ผิด B ผิด
ก็จะทำให้
อ่ะทำไงดี
เดี๋ยวลองดู B ผิด
อ่ะแปลว่าเราน่าจะทำอะไรครับ 0 1 2 3 เนี่ย
ดีผิดเหรอ
ไอ้สี่รอบเนี่ยอาจจะทำซ้ำสัก10ครั้งก่อน แล้วค่อยวนกลับไป 4 5 6 7 4 5 6 7
ดี
คือไงครับอาจารย์รอบคือให้มันวน
เรา ให้วนแค่ 0 1 2 3 0 1 2 3 เนี่ย
อ๋อ
อาจสักหลายๆรอบอ่ะสัก100รอบก่อน มันจะได้เห็นว่า0 1 2 3 นิ่งๆก่อน แล้วต่อไปค่อยไปทำเป็น 4 5 6 7 4 5 6 7 อีก100รอบ วนอย่างนี้เรื่อยๆ เพิ่ม loop เข้าไป เพิ่มเงื่อนไขเข้าไป มันก็จะเห็นเป็นภาพนิ่งๆ
มันก็จะเห็น
เห็นภาพเป็นภาพตัวนั้นนิ่งๆ เพราะตอนนี้ถ้าเกิดคุณทำ refresh ที่ delay เท่าเดิม มันจะไล่เลย0 1 3มันก็จะวิ่งตัวอื่นต่อเลยถูกไหมครับ มันเลยยังไม่ดันเห็นในตัวเดิมทับ ตำแหน่งเดิมเลย ลองออกแบบโปรแกรมเพิ่ม
B ผิด
อันนี้ไม่ใช่ไม่ตรงกับโจทย์ใช่ไหมโจทย์คือต้องการให้0 1 2 3ค้างไว้ ใน
จริงกับโจทย์คือแค่นี้แหละ
อ๋อ
แต่นี้อยากให้ลองปรับดูแล้ว
โอเคโอเค
ให้มันค้างไว้ประมาณเท่าไหร่ครับสักพักแล้วก็ค่อยเปลี่ยน
แล้วแต่เรา
ลองออกแบบได้เลย
ให้มันโชว์คือ 0 1 2 3
ทำเหมือนข้อที่ 1เห็น0 1 2 3อยู่นิ่งๆก่อน
แล้วก็เสร็จก็
แล้วก็มา4 5 6 7 นิ่งๆก่อน
ครับแล้วก็ค่อย4 5 6 7แล้วก็8 9
A B ให้มันนิ่งๆใช่
ครับครับ
อืม
เราเอาเหมือนพฤติกรรมคนเราอ่ะ พฤติกรรมการมองเราเราไม่อยากให้มันวิ่งมากไงต้องทำซ้ำก่อน refresh
โอเค นี่ก็จะเป็นบรรยากาศของห้อง ปฏิบัติการ microcontroller ก็คือ แต่ละกลุ่มก็จะมาพูดในการแก้ bug ของโปรแกรมตัวเอง อาจารย์ก็จะเดินตามกลุ่มเพื่อไปช่วยเหลืออย่างใกล้ชิด นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ พบกับ
อันนี้สายเสียบเสียบแล้วถูกนะ
ปัญหา เป็น case study ในการเจอปัญหา
นะ option advanced hardware ต้อง ลองดูใหม่นะ start กด reset ปึ๊บ ไม่ไป
ไม่ไปไหนแล้วค้าง
โอเคเดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนตัวใหม่ให้
อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตัว microcontroller เกิดหมดอายุขัย นะครับ นอกเหนือจากอาจารย์จำพงษ์แล้ว ท่านผู้ช่วยสอนอีกท่านหนึ่ง คุณพิพัฒน์ก็ช่วยดูอย่างใกล้ชิดนะครับ กลุ่มที่ทำได้ก็จะดีใจ กลุ่มนี้ทำได้ก็วิ่งเร็วมาก
ครับ
อยู่
แต่เอากลับไม่ได้ครับอาจารย์
เซฟไปคนละที่
เอาใหม่เหรอ
นี่อาจารย์พงศ์ก็แก้ปัญหาโดยการเปลี่ยนตัว microcontroller ตัวใหม่ให้ ด้านหลังก็จะมีการปรึกษาในการที่จะแก้โปรแกรมที่ ทำให้ เป็นบรรยากาศที่ดี อุปกรณ์ชิ้นนี้เราใช้กันมาหลายปีมาก ก็ขั้วต่อต่างๆก็มีโอกาสที่จะ หลวม บ้างฉะนั้นก็ต้องเป็น คนต้องระวัง ย้ายไปดูกลุ่มนู้นก็หลังจาก ทำได้ ก็ไปช่วยเหลือเพื่อนในการ ดีบั๊กโปรแกรม บรรยากาศช่วยเหลือกันเอง เพื่อเพิ่มพูนประสบการณ์ก็เป็นบรรยากาศที่ดี